พูดถึงเรื่องของนโยบายหลายคนบอกว่ารอเลยครับเมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะนักเศรษฐศาสตร์บอกว่าการใช้จ่ายประชาชนไม่มี
ค่ะ อา
คือรายได้ไม่เยอะแต่หนี้ครัวเรือนมหาศาล
อืม อาใช่ค่ะ
<laughs> การลงทุนอาจจะยากครับภาครัฐนี่แหละที่เขารออยู่เหมือนกันเงินดิจิทัล10,000 บาทหลายคนถามเมื่อไหร่จะมา
ปีหน้า ปีหน้าตอนแรกบอกมกราปีหน้าแต่ตอนนี้ขอปีใหม่ไทยช่วงเมษานะ
<laughs> เอ้า เป็น ไตรมาส 1ปี อาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเขาบอกครึ่งแรกของปี67 แต่จะพยายามให้ได้ก่อนสงกรานต์
ค่ะ อา
แต่หลายคนไปโพสต์ในออนไลน์ผมไปอ่านเขาบอกอะไรนะรอเดี๋ยวพรุ่งนี้เงินจะเข้า
หือ
<laughs> อย่างแรกเลยนะ แอปพลิเคชันอะไรก็ตามตอนนี้ที่จะให้โหลดปลอมทั้งนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่าไปโหลดอย่าไปให้ข้อมูลเอาข้อมูลที่มันเป็นทางการชัดแจ้งถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเอามาบอกแน่นอนตอนนี้ใครโหลดไปไปรีบลบทิ้งเลยอันตรายมากเตือนกันก่อนเลยนะครับเงินจะมาจริงๆไตรมาส
อืม ค่ะ
1ปีหน้าหรือถ้าเกิดจะอย่างช้าเขาบอกจะให้ก่อนสงกรานต์
อา ไม่งั้นครึ่งปีแรก6เดือนแรกอะ
ไม่งั้น 6 เดือนแรกโอ้แต่
ไกลนะนานนะคะ
คนจะใช้เงินก็อยากแบบกลับไปใช้ที่บ้านอย่างนี้ไหมสงกรานต์
เพราะจริงๆคุณเศรษฐาก็ประกาศเป็นนโยบาย100วันแรกก็ไม่ควรจะเกินเดือนมกราคมนะเพราะเราก็หวัง
ใช่ แต่ มันก็นิดนึงเพราะนี่มันระบบใหม่นี่คุณเผ่าภูมิเนี่ยฮะก็ไปคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลฮะรองเลขาพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งเขาบอกว่าใจเย็นๆพี่น้องประชาชนคือของมันของใหม่ไงก็ต้องเซตระบบเทสระบบดูความปลอดภัยดูเสถียรภาพระบบว่ามันจะมีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นขอสัญญาแบบนี้ว่าเอาครึ่งแรกได้ไหมครึ่งปีแรก
นี่ไง6เดือนนี่ไงคะ
ถ้าครึ่งปีแรกเนี่ยมันก็คือไม่เกินมิถุนายนนะไม่ใช่มกราคมแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาบอกเอาแบบนี้ได้ไหมแล้วถามอีกเงินเอามาจากไหนจะกู้หรือเปล่า 500,000 กว่าล้านคุณเผ่าภูมิบอกไม่ไม่ไม่มีกู้จะมาจากหนึ่งพอเดี๋ยวเศรษฐกิจมันดีขึ้น
เออเนี่ยคำถามใหญ่ ค่ะ อา
อันนี้เราก็ไม่รู้เลยนะเศรษฐกิจมันจะดีจากตรงไหนเพราะหลายคนบอกปีหน้าเนี่ยจะลากเลือดทั้งโลกเลยนะ
อา
แต่เขาบอกเอามาละเศรษฐกิจจะดีขึ้นภาษีก็ได้มากขึ้น
ค่ะ อา
แล้วพอเงินมันหมุนเวียนในระบบมากขึ้นเศรษฐกิจมันดีขึ้นก็มีมูลค่าเพิ่มนิติบุคคลก็จะเก็บได้อีกแล้ว3ก็คือการจัดสรรงบประมาณก็ไปเกลี่ยงบซะเอามาใหม่โอ้แต่มันจะเกลี่ย คือเงินทั้งหมดมัน500,000 กว่าล้านอ่ะ
ใชๆ
ก็เลย่ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจต้องดีแค่ไหนหรือต้องเกลี่ยงบจากกระทรวงไหนมาบ้างอ่ะ
คือหลักๆเพราะว่าคุณเผ่าภูมิบอกว่าแบ่งเป็น3ก้อนใช่ไหมคะ 2ก้อนแรก2ก้อนหลักก็คือมาจากภาษีนี่แหละ
ฮะ ใช่
ทีนี้ถามกลับว่าภาษีนี่พี่น้อง บางคนหรือภาคเอกชนเขาบอกว่ามันขูดเลือดกับปูตอนนี้มันก็จะไม่มีตังค์จ่ายภาษีแล้วอะค่ะ
ฮะ คือปูก็ไม่มีเลือดให้ขูดแล้วแล้วจะเอาตรงไหนมาแล้วคือถ้า500,000 ล้านเนี่ย
อา
ฐานภาษีมันต้องขยายไปอีกเท่าไหร่
ค่ะ
เศรษฐกิจต้องโตอีกกี่เปอร์เซ็นต์แต่ไม่เป็นไรทางเพื่อไทยเขามั่นใจเขาทำได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกไม่กู้แน่ๆ560,000 ล้านตัวระบบไม่เกี่ยวกับเอกชนคืออันนี้สร้างโดยรัฐบาลนะครับแล้วก็ดูเรื่องของ wallet เขาบอกว่าเอ๊ะ มันจะคล้ายเหมือนเป๋าตังหรือเปล่าหรือเทคโนโลยีจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เขาบอกเขาจะใช้เป็นบล็อกเชน
ค่ะ
มันก็จะคือถ้าพูดว่าเป็นบล็อกเชนเนี่ยเป๋าตังไม่ใช่บล็อกเชนแน่ๆก็แปลว่าก็เป็นของใหม่หลายคนก็ถามแล้วของเดิม อย่างเป๋าตังเองหรือเป็น QR code เองก็ดีเป็นระบบ payment
ก็พัฒนาระบบมาแล้วใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องไปทำใหม่ก็ไม่เป็นไรเขาก็อยากทำใหม่ก็ไม่ใช่บิตคอยน์ไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะฮะแต่คือมันเป็นของใหม่ที่ใช้ระบบบล็อกเชนเหมือนคริปโตเคอเรนซีเหมือนกันแล้วบอกไม่ต้องลงทะเบียน เป็นแอปพลิเคชันนะฮะก็บอกว่าหลังโครงการนี้คนไทยจะมี2บัญชี1คือออมทรัพย์ที่เป็นธนาคารปกติกับบัญชีดิจิตอลวอลเล็ตฮะไอ้คำถามเดิมมาอีกอ้าวถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าคุณจะเป็นระบบแบบนี้คุณก็ต้องมีมือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนใช่หรือไม่
ค่ะ
อ้าวแล้วก่อนหน้าเคยบ่น อะไรโครงการอะไรรัฐๆทั้งหลายเนี่ยมันต้องใช้สมาร์ทโฟน
คนละครึ่งอย่างนี้
คนละครึ่งบ้างเที่ยวโดยการต้องใช้สมาร์ทโฟน
ค่ะ
คนไม่มีสมาร์ทโฟนทำยังไงแล้วโครงการนี้ต้องมีคำถามเดียวกันไหมแล้วคนไม่มีสมาร์ทโฟนหรือจะแจกสมาร์ทโฟนอีก
คือถ้าฟังตอนนี้เพื่อไทยก็ยังตอบไม่ชัดนะคะว่าจำเป็นต้องใช้สมาร์ทโฟนขนาดไหนเพราะมีช่วงหนึ่งที่ถามเขาก็บอกไม่จำเป็นต้องมีสมาร์ทโฟน
ฮะ ครับ
ใช้แค่บัตรประจำตัวประชาชนที่มีชิปการ์ดเป็นรุ่นใหม่รูดเลยก็ได้
นี่ใช้บัตรประชาชนคู่กับ
ค่ะ
QR code เอาไปใช้จ่ายได้
ใช่แต่พอฟังคำตอบของคุณเผ่า
แล้ว QR code อ่ะ
ภูมิวันนี้ QR code มันก็ต้องอยู่ในมือถือ
ก็ต้องในมือถือ เราเอาแว่นขยายไปส่องไม่ได้หรอครับ QR code สุดท้ายมันก็วนกลับมามือถืออยู่ดีอ่ะ
ไม่ได้ แต่อันนี้คือเรายังไม่เห็นรายละเอียดโครงการที่มันชัดเจนนะคะคุณผู้ชมคือต้องรอเวลาแหละรวมไปถึงว่าตอนนี้มีคำถามไปยังแบงก์ชาติเหมือนกันว่าสรุปแล้วมันเป็นสกุลเงินใหม่ไหมของเพื่อไทยซึ่งถ้าเป็นสกุลเงินใหม่มันทำไม่ได้อยู่แล้วตามกฎหมายนะคะตอนนี้แบงก์ชาติก็บอกว่าแบงก์ชาติก็รอเหมือนกันรอความชัดเจนจากนโยบายของเพื่อไทยซึ่งต้องรอดูว่าจะออกมารูปแบบไหนถึงจะเดินหน้าต่อไปได้ทั้งในมุมของข้อกฎหมายเองหรือว่าในมุมของการใช้จ่ายพี่น้องประชาชนเอง
ฮะ ครับ ไม่ได้ คือ ฮะ จริงๆพวกระบบพวกบล็อกเชน
ค่ะ
พวกบาทดิจิตอลอะไรแบบนี้คือทางแบงก์ชาติก็ทำ sandbox ไว้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคือทางเพื่อไทยจะเอาระบบของแบงก์ชาติมาพัฒนาต่อหรือจะทำของใหม่เลยซึ่งนั่นแบงก์ชาติก็อาจจะไม่มีข้อมูลก็ต้องมาดูว่าที่ท่านจะทำเนี่ยกฎหมายการเงินมารองรับหรือเปล่าด้วยนะ
ค่ะ ใช่อันนี้ก็คือรออย่างเดียวทุกฝ่ายรออยู่นะคะ
ทุกฝ่ายรออยู่จะทำยังไงแต่ประชาชนรอใช้อยู่เหมือนกัน